สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
ถ้าเราลองสังเกตเด็กๆ เวลาอยู่รวมกันนะคะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ เนี่ย จะมีภาพจำอย่างหนึ่งที่เห็นบ่อยมากเลยคือ จู่ๆ คนหนึงก็จะตะโกนขึ้นมาว่า แปลงร่าง
ครับผม นึกภาพออกเลย
แล้วทั้งกลุ่มก็จะเริ่มโพสท่าแปลกๆ ตะโกนชื่อท่าไม้ตายอะไรสักอย่างที่เราก็ฟังไม่ค่อยจะทัน แล้วก็วิ่งไล่กันแบบจริงจังมาก
จริงจังมากครับ
ฉากแบบนี้มันน่าเอ็นดูนะคะ แต่ลึกๆ แล้วมันก็น่ามหัศจรรย์เหมือนกัน ว่าอะไรที่ทำให้ตัวละครฮีโร่แปลงร่าง หรือพวกขบวนการห้าสี ถึงมีพลังดึงดูดเด็ก ๆ ได้ขนาดนั้น
อืม
ไม่ใช่แค่ชอบดูบนจอทีวี แต่ต้องเอามาเล่นให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันค่ะ ซึ่งมันโยงไปถึงจิตวิทยาแล้วก็พัฒนาการของเด็กมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันเหมือนเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ ของหลาย ๆ อย่างประกอบกัน วันนี้เราจะลองแกะดูทีละชั้นเลย ตั้งแต่พลังของการเล่นบทบาทสมมุติ ที่มันไม่ใช่แค่การเล่นสนุก ๆ นะครับ แต่มันคือการฝึกสมองชั้นดีของเด็ก
ค่ะ
ไปจนถึงเรื่องที่ว่า เด็ก ๆ เขาเรียนรู้อะไรจากฮีโร่ที่เขาชื่นชม ผ่านสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ทางสังคม แล้วแน่นอนว่าเราจะคุยกันถึงจักรวาลของเล่นที่เข้ามาเติมเต็มจินตนาการของเด็กๆ และสุดท้ายเราจะมาดูภาพรวมกันว่า ทั้งหมดนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากจุดที่ชัดที่สุดก่อนเลย คือการเล่นของเด็กนี่แหละค่ะ การที่เด็กไม่ได้แค่นั่งดู แต่ลุกขึ้นมาสวมบทบาทเป็นฮีโร่ซะเอง ในทางจิตวิทยาเขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงคะ มันมีความสำคัญซ่อนอยู่เบื้องหลังความสนุกสนานนี้ไหม
มีแน่นอนครับ และสำคัญมาก ๆ ด้วย พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า การเล่นบทบาทสมมุติ หรือ pretend play ซึ่งนักจิตวิทยาเด็ก ถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของเด็กประถมวัยเลยครับ
อ๋อ
มันคือวิธีที่เด็กใช้ทำความเข้าใจโลกรอบตัวที่มันซับซ้อน เขาได้ทดลองสวมบทบาททางสังคมต่างๆ ที่เขาเห็นผู้ใหญ่ทำแต่ในเวอร์ชั่นที่เขาสามารถควบคุมได้
เหมือนเป็นการจำลองสถานการณ์ในโลกของผู้ใหญ่เหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ แต่ทีนี้พอเป็นบทบาทฮีโร่มันพิเศษกว่าบทบาทอื่น เพราะมันมีสคริปต์ที่สมบูรณ์แบบให้เด็กหยิบไปเล่นได้ทันที
สคริปต์
ใช่ครับ คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ก็คือปราบเหล่าร้าย มีตัวตนที่เข้าใจง่ายสุดๆ คือเป็นคนดี ปกป้องคนอ่อนแอ และที่สำคัญที่สุด คือมี action ที่เท่แล้วก็เลียนแบบได้ง่าย ทั้งท่าแปลงร่าง ท่าปล่อยพลัง
อ๋อ อ
มันคือแพ็กเกจที่พร้อมให้เด็กเอาไปจินตนาการต่อได้ทันทีเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ดิฉันไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจจาก โอ เค เอ็ม ดี เขาบอกว่าการเล่นแบบนี้สำหรับเด็ก มันไม่ใช่แค่เรื่องสนุก แต่เป็นช่วงเวลาทองของการพัฒนาสมองเลย โดยเฉพาะในช่วง สามถึงหก ขวบ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เหรอคะ
เป็นแบบนั้นเลยครับ ช่วงวัย สามถึงหก ขวบคือช่วงที่สมองส่วนหน้า หรือที่เรียกว่า prefrontal cortex กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลย ซึ่งสมองส่วนนี้แหละครับ ที่ทำหน้าที่ควบคุมทักษะที่ซับซ้อน ที่เราเรียกรวมๆว่า executive functions หรือ อี เอฟ
อี เอฟ
ครับ ทักษะพวกนี้คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราแตกต่างจากสัตว์อื่น คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ วางแผน ควบคุมตัวเอง แล้วก็ยืดหยุ่นความคิด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกฝึกฝนผ่านการเล่นบทบาทสมมุติเป็นฮีโร่นี่แหละครับ
ทักษะสมองส่วนหน้า ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ พอลองนึกภาพตามว่ามันทำงานยังไงตอนที่เด็กๆกำลังเล่นเป็นฮีโร่อยู่ มันจะเป็นภาพแบบไหนคะ
ลองนึกภาพเด็ก สี่ถึงห้า คนรวมตัวกันเล่นเป็นขบวนการ ห้า สีนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง. พวกเขาต้องตกลงกันก่อนว่า ใครจะเป็นสีอะไร ใครจะเป็นสัตว์ประหลาด นี่คือการฝึกวางแผนหรือ planning แล้วก็มีการเจรจาต่อรอง
อ๋อ
สอง. พอถึงตอนสู้ก็ต้องรู้จักอดทนรอถึงตาตัวเองที่จะใช้ท่าไม้ตาย ไม่ใช่แย่งกันปล่อยพลังมั่วๆ
จริงด้วยค่ะ
นี่คือการฝึกการควบคุมตนเองหรือ self control แบบไม่รู้ตัวเลย
น่าทึ่งมากเลย เหมือนกับว่าสมองกำลังซ้อมเป็นผู้ใหญ่ผ่านการเล่นเป็นฮีโร่ คือฝึกรอคิว ฝึกจัดการอารมณ์ตอนที่ไม่ได้ดั่งใจ
ใช่
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสนามเด็กเล่น โดยมีสัตว์ประหลาดในจินตนาการเป็นโจทย์
ใช่เลยครับ และมันคือการเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันมาจากข้างใน ไม่ใช่การถูกบังคับ
อืม
และยังมีทักษะที่ สาม อีก คือความยืดหยุ่นทางความคิดหรือ flexibility สมมุติว่าเล่น ๆ อยู่ ไม้กายสิทธิ์ที่ทำจากกิ่งไม้เกิดหักขึ้นมา หรือเพื่อนคนที่เป็นตัวร้ายงองแงไม่อยากเล่นแล้ว
ค่ะ
พวกเขาก็ต้องช่วยกันคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทันที ว่าจะเปลี่ยนกติกายังไงให้เล่นต่อได้ ทั้งหมดนี้คือการฝึก อี เอฟ ผ่านการเล่นล้วนๆเลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันลึกซึ้งกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ แต่นอกจากเรื่องพัฒนาการสมองแล้ว ในแง่ของการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ ล่ะคะ เด็ก ๆ เขาได้ซึมซับอะไรจากตัวฮีโร่เหล่านี้บ้าง ดิฉันเห็นในวิทยานิพนธ์เรื่อง Mask Rider มีการพูดถึงทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมด้วย ซึ่งน่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้โดยตรงเลย
เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยครับ การเล่นบทบาทสมมตินี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีต้นแบบที่ทรงพลัง
ก็คือตัวฮีโร่
ก็คือตัวฮีโร่เองครับ และนี่ก็นำเราไปสู่อีกทฤษฎีที่สำคัญมากคือ ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของอัลเบิร์ตแบนดูราที่บอกไว้ว่า มนุษย์เราเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆ ผ่านการสังเกต และเลียนแบบตัวแบบหรือโมเดล
อื ม
ซึ่งสำหรับเด็กแล้วฮีโร่คือโมเดลชั้นยอดเลยครับ
กระบวนการเรียนรู้ผ่านตัวแบบนี้มันเกิดขึ้นยังไงคะ มันมีขั้นตอนของมันไหมคะ
มีครับบันดูราอธิบายไว้ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่เกิดขึ้นในใจเด็กเลย ขั้นแรกสุดเลยคือ ต้องดึงความสนใจ attention ของเด็กให้ได้ก่อน ซึ่งพวกฮีโร่แปลงร่างนี้เชี่ยวชาญมาก
หมายถึงพวกดีไซน์เท่ๆ หน้ากากแมลง หรือเข็มขัดแปลงร่างที่มีแสงมีเสียงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทั้งภาพและเสียงมันดึงดูดสายตาเด็กได้อยู่หมัด พอความสนใจถูกจับไว้ได้แล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ สอง คือการจดจำ retention
อ๋อ
เด็กจะจำได้หมดเลยครับ ทั้งท่าทางคำพูดติดปาก เนื้อเรื่อง หรือแม้แต่เพลงประกอบ
จำแม่นกว่าสูตรคูณอีกนะคะ
<laughs> จริงครับ พอจำได้แล้วก็มาถึงขั้นที่ สาม คือการสร้างพฤติกรรม behavioral production หรือการลงมือทำตาม
ก็คือการเล่นเลียนแบบ
ใช่ครับ ซึ่งก็คือภาพที่เราเห็นเด็กๆทำท่าแปลงร่าง ตะโกนชื่อท่าไม้ตายนั่นแหละครับ แต่ที่น่าสนใจคือขั้นสุดท้าย คือแรงจูงใจ motivation เด็กจะเรียนรู้เองว่าควรจะแสดงพฤติกรรมนี้ที่ไหน เมื่อไหร่
อืม
เขาจะทำท่าแปลงร่างเวลาเล่นกับเพื่อน เพราะมันสนุกและได้รับการยอมรับในกลุ่ม แต่เขาก็จะเรียนรู้ที่จะไม่ทำตอนอยู่ในห้องเรียน เพราะอาจจะโดนครูดุ หรือโดนเพื่อนล้อได้ นี่คือการเรียนรู้ทางสังคมที่ซับซ้อนมากนะครับ
ดิฉันเจอประเด็นหนึ่งในวิทยานิพนธ์ที่อ่านแล้วต้องขีดเส้นใต้เลยค่ะ คือเขาบอกว่าถ้าแปลงร่างที่เราเห็นเด็กๆทำกันเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น พอมองแฟนๆที่โตขึ้นมา การเลียนแบบของพวกเขามันเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย มันเป็นยังไงเหรอคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ มันคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลย ในช่วงวัยเด็กเนี่ย การเรียนแบบจะเน้นไปที่พฤติกรรมภายนอกที่จับต้องได้ง่าย ๆ อย่างที่ว่าไปคือท่าทางคำพูด
ค่ะ
แต่พอพวกเขาโตขึ้นเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ การเรียนแบบจะเปลี่ยนระดับไปสู่สิ่งที่มันเป็นนามธรรมมากขึ้น
นามธรรม
คือการซึมซับทัศนคติและความคิดของฮีโร่มาปรับใช้กับชีวิตจริงแทน
หมายความว่าจากที่เคยเลียนแบบท่าเตะต่อยก็เปลี่ยนไปเลียนแบบความไม่ยอมแพ้ของฮีโร่แทนอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เขาอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาแปลงร่างกลางออฟฟิศ แต่เวลาเจองานยากๆ เขาอาจจะนึกถึงคำพูดของฮีโร่ที่ตัวเองชอบว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้และฮึดสู้ต่อ
อ๋อ
หรือเวลาเห็นคนอื่นโดนรังแก ความกล้าหาญที่ซึมซับมาตั้งแต่วัยเด็ก อาจจะทำให้เขากล้าที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ นี่คือการเลียนแบบในระดับที่ลึกซึ้งกว่ามาก
พอพูดถึงการซึมซับทัศนคติแบบนี้แล้ว คุณค่าอะไรบ้างที่เด็กๆ ได้รับไปคะ มันน่าจะลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องธรรมะชนะอธรรมแบบขาวดำสนิทใช่ไหมคะ
ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ ในวิทยานิพนธ์เรื่อง Mask Rider เนี่ย เขาถึงกับรวบรวมค่านิยมส่งเสริมสังคมที่แฟนๆ ได้เรียนรู้จากการดูฮีโร่ไว้ถึง สิบแปด ประการเลยนะครับ
สิบแปด ข้อเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างอันดับต้นๆ ที่คนส่วนใหญ่เห็นตรงกัน ก็คือความพยายามเพื่อบรรลุสิ่งที่มุ่งหวัง ความเชื่อมั่นในตนเอง ความกล้าหาญ แล้วก็การเสียสละครับ
มีคำพูดหนึ่งของอาจารย์กาญจนาแก้วเทพที่ดิฉันชอบมาก ท่านบอกไว้ว่า ตอนแรกเราก็สนใจแต่เข็มขัดแปลงร่าง แต่ถ้าติดตามไปสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราก็จะเรียนรู้ซึมซับค่านิยมจริยธรรมบางอย่าง เช่น ต้องปกป้องโลก ต้องเสียสละ มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ได้ชัดเจนมากเลย
ใช่ครับ และมันก็สะท้อนด้วยว่าเนื้อหาของซีรีส์ฮีโร่ในยุคหลังๆ มีความซับซ้อนทางศีลธรรมมากขึ้น ไม่ได้นำเสนอแค่ความดีความชั่วแบบขาวกับดำสนิทอีกต่อไปแล้ว
แต่บางคนอาจจะมองแย้งนะคะว่า สุดท้ายแล้วมันก็คือการ์ตูนที่เน้นการต่อสู้ สอนให้เด็กใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งในวิทยานิพนธ์ก็ชี้ให้เห็นว่า Mask Rider บางภาคเนี่ย เขาจงใจตั้งคำถามที่ท้าทายความคิดคนดูเลย อย่างในเรื่อง Mask Rider Faiz ที่ตัวเอกเป็นปีศาจแต่กลับต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษย์ มันตั้งคำถามใหญ่มากว่า มนุษย์จะอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์อื่นได้หรือไม่
อืม
หรือใครกันแน่คือมนุษย์ ใครกันแน่คือปีศาจ มันไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวครับ แต่มันโยนคำถามให้คนดูไปคิดต่อเองว่า ฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิด ซึ่งนี่คือการสอนให้คิดวิเคราะห์เชิงคุณธรรมไปในตัว ไม่ใช่การยัดเยียดคำตอบสำเร็จรูป
พอพูดถึงการเลียนแบบท่าทางมันก็อดนึกถึงอีกอย่างไม่ได้เลยนะคะ คืออุปกรณ์ประกอบฉากชิ้นสำคัญ เข็มขัดแปลงร่าง
โอ้โห ขาดไม่ได้เลย
ของเล่นพวกนี้มันเข้ามามีบทบาทในกระบวนการทั้งหมดนี้ยังไงบ้างคะ มันเป็นแค่กลยุทธ์การตลาด หรือมันมีความสำคัญทางจิตวิทยาซ่อนอยู่ด้วย
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ และสองอย่างนี้ก็ทำงานส่งเสริมกันอย่างดีเยี่ยมเลย ในแง่จิตวิทยาแล้ว ของเล่นคือส่วนที่ทำให้โลกของฮีโร่สมบูรณ์ขึ้นในสายตาของเด็กๆ
ค่ะ
วิทยานิพนธ์เรื่องวัฒนธรรมสื่อผู้บริโภคในเด็กญี่ปุ่นระบุชัดเจนว่า ของเล่นทำหน้าที่เปลี่ยนจินตนาการที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ทำให้การเล่นบทบาทสมมุติของเด็ก สมจริง และสนุกขึ้นอีกมหาศาล
เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกในจอกับโลกความจริงของเด็ก
ใช่ท่าน การกดปุ่มที่เข็มขัดแล้วมีเสียงแปลงร่างดังขึ้นมาจริง ๆ มันทรงพลังกว่าการทำเสียงฟิววูด้วยปากตัวเองเยอะมาก
<laughs> จริงค่ะ
นอกจากนี้ของเล่นยังมีอีกหน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเป็นวัตถุทางสังคมที่เชื่อมเด็กๆเข้าไว้ด้วยกัน
วัตถุทางสังคม หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าการมีของเล่นชิ้นเดียวกัน หรือใส่เสื้อลายฮีโร่ตัวเดียวกัน มันคือการประกาศตัวตน และสร้างความเป็นพวกพ้องหรือ sameness ขึ้นมาในกลุ่มเพื่อน
อ๋อ
มันเป็นเหมือนบัตรผ่านเข้ากลุ่ม เป็นหัวข้อสนทนา และเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นร่วมกัน เพื่อกระชับมิตรภาพให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
แต่มันก็ต้องมีด้านลบเหมือนกันใช่ไหมคะ ในวิทยานิพนธ์ Mask Rider ก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน
มีครับ และที่น่าสนใจคือแฟนๆที่เป็นกลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยเอง ก็ตระหนักถึงข้อเสียนี้ดีมากๆ
หรอคะ
ข้อเสียหลักที่แฟนๆทุกวัย ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ เห็นตรงกันเป๊ะเลยก็คือ มันทำให้สิ้นเปลืองเงิน และทำให้เสียเวลาครับ
ขนาดแฟนพันธ์แท้เองก็ยังยอมรับข้อเสียนี้ตรงๆเลย
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก มันแสดงให้เห็นว่าผู้ชม โดยเฉพาะเมื่อโตขึ้น เขาไม่ได้เป็นผู้บริโภคที่หลงไหลอย่างไร้สติ แต่เป็น active audience
หรือผู้ชมที่ตื่นตัว
ครับ คือสามารถวิเคราะห์แยกแยะข้อดีข้อเสียของสิ่งที่ตัวเองชอบได้ เขารู้ว่ากำลังจ่ายเงินเพื่ออะไร และรู้ว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งในแง่ของเงินและเวลา ไม่ได้ถูกครอบงำโดยสื่อหรือการตลาดไปเสียทั้งหมด
พอฟังมาทั้งหมดแล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วความคลั่งไคล้ในฮีโร่แปลงร่างของเด็กๆ ก็คือส่วนผสมที่ลงตัวของหลาย ๆ อย่าง
อืม
ทั้งพัฒนาการทางจิตวิทยาที่ต้องการสนามทดลอง กระบวนการเรียนรู้ทางสังคมที่ต้องการต้นแบบที่ชัดเจน และวัฒนธรรมบริโภคที่เข้ามาทำให้จินตนาการนั้นจับต้องได้ มันไม่ใช่แค่การ์ตูนฆ่าเวลา แต่เป็นเหมือนสนามฝึกซ้อมชีวิตขนาดย่อมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การเป็นผู้ใหญ่ในโลกที่ปลอดภัย
ถูกต้องเลยครับ มันคือพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้สำรวจตัวตน ได้ทดลองว่าความกล้าหาญคืออะไร การเป็นเพื่อนที่ดีต้องทำอย่างไร และการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องมันรู้สึกแบบไหน
อืม
พวกเขากำลังเรียนรู้คุณค่าที่ซับซ้อนเหล่านี้ ผ่านการเล่นที่สนุกสนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
สุดท้ายนี้มีแง่คิดหนึ่งที่ดิฉันว่ามันทรงพลังมากค่ะ ตลอดการพูดคุยของเราจะเห็นว่าหัวใจของการเป็นแฟนฮีโร่ที่เติบโตขึ้น คือการเปลี่ยนจากการเลียนแบบท่าทางภายนอก ไปสู่การยึดถือความคิดและคุณค่าภายในของฮีโร่
ครับ
มันทำให้คิดต่อไปว่าบางที การแปลงร่างที่แท้จริง อาจไม่ใช่การเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงบนหน้าจอก็ได้
อืม
แต่อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ภายในจิตใจ จากเด็กที่เล่นบทบาทสมมุติเพื่อฝึกฝนสมอง สู่การเป็นผู้ใหญ่ที่พยายามใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญความเสียสละและความไม่ยอมแพ้ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเข็มขัดเป็นตัวช่วยเลยก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ